สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงรายปี 2568 นะคะสำหรับชาวราศีมีนหรือผู้ที่ผูกลัคนาเราเป็นราศีมีนค่ะ ช่องนี้เราจะดูเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ อ้างอิงวันที่เป็นตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดราศีเกิดวันที่นะคะ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมค่ะสำหรับใครที่อยากดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ใครนะคะเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ Official เขา LINE @tarot by Luktan ได้นะคะ ในช่วงของปี 2568 นะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ Energy โดยรวมนะคะ 2568 จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มไพ่ของคุณนะคะไพ่แรกของคุณนะ เป็น The Star ค่ะ ตัวของ Page of Wands นะคะ Ten of Wands นะคะ Seven of Wands นะคะ Knight of Swords The World นะคะ The Lover นะคะ Five of Wands นะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็นNine of Wands ค่ะก็ตามมองว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่รุ่งพุ่งแรงมากๆนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่กว่าจะสำเร็จได้เนี่ยก็ผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเนี่ยตารู้สึกว่าในเรื่องงานแล้วมันเหมือนคุณเองอะค่ะอาจจะมีภาวะในการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงค่ะ ปีนี้บางคนอาจจะได้รับโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ ก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบเราต้องนำอะไรเยอะ เราต้องทำตามต่างๆแพตาม passion นะคะ ปีนี้มันเหมือนเราเป็น the แบกอยู่นะ มันเหมือนทุกอย่างมันมากระจุกอยู่ที่เรานะคะ Five of Wands ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีภาวะทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงาน หรือว่ามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ การทะเลาะเบาะแว้งการที่แบบความคิดเห็นไม่ตรงกัน อันเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในอีกมุมนึงค่ะ เราเองอะค่ะ บางคนทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ย Five of Wands อาจจะมีความขัดแย้งในตัวเอง มีความไม่มั่นใจหรือว่ามีอะไรหลายอย่างที่อยากทำ แต่รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีแห่งความหวัง The Star ที่ขึ้นมาคุณเองอาจจะมีความหวังครั้งใหม่ หรืออาจจะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆที่อยากจะทำนะคะ แต่มันอาจจะดูฟุ้งนิดนึง มันเหมือน Seven of Wands ที่ขึ้นมา มันบอกว่ามันอาจจะมาหลายทิศหลายทาง หรือบางคนเนี่ยอาจจะรับงานเยอะเกินไปนะ มันเหมือนกับ เราต้องจัด priority อะค่ะ เราไม่สามารถจะรับทุกอย่างเข้ามาพร้อมกันได้ หรือว่า พอแบบว่า มันมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยมันสิ่งสำคัญนะคะก็ต้อง manage เรื่องของเวลาของตัวเองนะคะแล้วก็ Seven of Wands เนี่ยในอีกมุมหนึ่งค่ะอาจจะเจอกับคู่แข่งนะคะอาจจะเป็นคู่แข่งจากการทำงานหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คู่แข่งภายในก็ได้นะอาจจะมี competitor ต่างๆเข้ามาใน เรื่องของงานก็ได้มีคู่แข่งในแบบระหว่างบริษัทอะไรต่างๆได้หรือว่าคู่แข่งภายในก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่ตันเห็นเนาะคุณยังได้ทำในสิ่งที่คุณรักค่ะแล้วคุณจะไฟคุณจะสู้แต่เต็มที่บางคนอะแบกรับทุกอย่างไว้อะค่ะความเป็นหัวหน้าความเป็น leader ของคุณเนี่ยค่อนข้างสูงบางคนเป็น the แบกของบ้านนะคะเอาทุกอย่างมาไว้กับตัวสิ่งสำคัญเนาะ The Star ขึ้นมาความหวังมีแล้วก็ความใจร้อนของเรามีค่ะสิ่งแบบบางทีอะเวลาที่แบบเราแบกหลายๆอย่างหรือว่าวันที่เราใจร้อนนะคะสิ่งสำคัญที่เราต้องกลับมาเนาะคือการมีสตินะคะบางครั้งอะค่ะเราเร่งทุกอย่างมากเกินไปหรือว่าทำทุกอย่างมากไปอะค่ะเราก็จะเหนื่อยกับตัวเองนะคะตัวของ The World ขึ้นมาสุดท้ายแล้วอะค่ะชีวิตอะมันแบบประสบความสำเร็จได้ค่ะแต่มันปีนี้อาจจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงแล้วคุณก็นายเอาวานบนไปรายสรุปเนาะมันอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเราทำอะถูกต้องแล้วหรือยังนะคะในเรื่องของการงานเนาะสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราแบกอะค่ะมันถูกต้องเราหรือยัง ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะ Ten of Wands ขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าคุณอาจจะแบกรับอะไรค่อนข้างเยอะถ้าคุณจะปรับให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้นะคะอันนี้คือดวงของคุณแหละแต่ถามว่าถ้าคุณอยากจะปรับให้ดีขึ้นนะคะคุณจะต้องรู้จักการกระจายงานให้กับคนอื่นเราไว้ใจคนอื่นบ้างแล้วก็ระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารนิดนึงค่ะนายออฟซอร์เนี่ยบางทีเราอยากเร่งอยากทำให้เสร็จอยากทำให้มันได้ดั่งใจหรือว่าเราอยากให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วอะค่ะจนบางทีคำพูดของเราอาจจะไปบาดใจคนรอบข้างทีมงานต่างๆได้เนาะมันก็อาจจะเกิดภาวะขัดแย้งหรือว่ามีคลื่นใต้น้ำ ในแบบที่ทำงานก็ได้นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆเรามองว่าเงินน่ะคุณมีโอกาสแล้วคุณก็อยากให้มันเติบโตค่ะแต่ว่ามันเหมือนมีอุปสรรคมีปัญหามีความแบบสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่แบบ passion ของเรากับสิ่งความเป็นจริงนะคะคือคุณอาจจะต้องแยกนะคะตอนรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งในเรื่องของการเงินเหมือนกันบางทีอะเราเหมือนอาจจะอยากให้เงินไปกับคนรักหรือว่าให้เงินไปกับการท่องเที่ยวบ้างแต่พอคุณทำงานมาเหนื่อยมากอะคุณก็อาจจะลังเลว่าใช้เงินไปกับการเที่ยวจริงๆหรอนะคะจริงๆแล้วสิ่งนี้ค่ะมันแก้ได้นะคะโดยการเรียงแบบมีแบบ เขาเรียกว่ามีซิกจาเนาะก็คือบอกว่ากระเป๋านี้ใช้เงินสำหรับอันนี้มีแบ่งเงินไปสำหรับเที่ยวโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะแบบแบ่งเบาเรื่องตรงนี้ไปได้ค่ะแต่เราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการวางแผนเนาะปีนี้มันอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่คุณอยากทำหรือว่าอยากลงทุนอยากทำแบบขยายเอาเงินไปต่อยอดอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอมันมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นเนาะ คุณก็เลยแบบลังเลสงสัยกับตัวเองค่ะว่าทำแบบนี้มันจะดีไหมฉะนั้นนะคะสิ่งที่อาจจะบอกได้คือการเป็น priority นะคะถ้าคุณมีเป้าหมายมี The Star นะคะมีเป้าหมายมีแบบเป้าหมายทางการเงินว่าอยากจะแบบไปในทิศทางไหนค่ะเอาเป้าหมายของคุณนะคะเป็นปลายทางแล้วก็ลองดูค่ะว่า think the end in your mind ค่ะว่าแบบปลายทางอย่างนี้แล้วต้นทางเราต้องการยังไงคุณจะได้ไม่ต้องแบบทะเลาะกับตัวเองนะคะ ในส่วนของ ความรักค่ะคนโสดปีนี้เนี่ย เรารู้สึกว่า มันมีโอกาสคนเข้ามาได้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือว่าจะเป็นคนธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะนะคะก็ประมาณนี้ได้แล้วก็ชาวราศีมังกรมีโอกาสเข้ามานะแต่ว่ามันมี energy ของความที่คุณเอ๊ะอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆความรักเข้ามาได้ค่ะแต่คนที่คุณรักหรือว่าความรักของคุณนะมันเหมือนจะมีคู่แข่งหรือการคุยการแบบตัวคุณเองอะค่ะอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะมีแฟนดีไม่มีแฟนดีอย่างนี้ก็ได้นะเป็นลักษณะแบบเอ๊ะคนคนนี้ใช่คนที่แบบเราแบบจะแบบไปต่อได้หรือเปล่าแต่เห็นโอกาสในการเริ่มต้นนะคะแล้วก็ถ้ามีคนรักเนี่ยก็อยากให้ปรับ energy ในเรื่องของ คำพูดนิดนึงเพราะสิ่งที่ตันเห็นคือมันจะเป็นรักที่อาจจะมีข้อขัดแย้งหรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันได้ทีนี้ค่ะสิ่งสำคัญสำหรับคนที่แบบ มีแฟนเนาะถ้าเป็นแบบแฟนที่เป็น แฟนคนสำหรับคนโสดเนี่ยคือต้องปรับทัศนคติปรับความคิดอะค่ะแล้วก็ต้องดู passion ที่มันตรงกันนะคะ The World ขึ้นมาแต่คิดว่า มันมีอะไรที่ต้องฝ่าฟันกันไปค่ะถ้าผ่านได้คุณถึงจะแบบมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้แต่ Nine of Wands ขึ้นมาแต่รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่คุณยังแบบ ความรักมันอาจจะมีนะแต่ว่าบางทีคุณยังแบบคนคนนี้จะใช่แบบคนที่แบบเป็นสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยมันยังเป็นความลังเลของคุณอยู่นะคะในส่วนของคนที่มีคู่เนี่ยตามมาว่าปีนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของคำพูดเป็นพิเศษหรือว่าการที่แบบงานยุ่งไม่มีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องปรับนิดนึงนะคะอาจจะมีปากเสียงกันได้อาจจะมีภาวะที่แบบขัดแย้งหรือว่าความไม่เข้าใจเกิดขึ้นแต่ The Star ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังมีความหวังแต่ไม่เห็นการเลิกลาแต่ตันเห็นการที่แบบว่าทะเลาะเบาะแว้งนะคะหรือว่าพูดจาแบบ เหมือนอาจจะแบบพูดเร็วคิดเร็วอะค่ะแบบพูดไม่คิดอะไรเงี้ยเนาะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีความเอะได้นะคะแล้วก็ Seven of Wands ขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะฉะนั้นน่ะถ้าปรับจูนเข้าหากันนะคะ The Star มันเป็นแบบ เรื่องของความหวังเราคุยกันเรื่องความหวังเรื่องของปลายทางในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือการไปเที่ยวเงี้ยค่ะจะปรับ energy หาเวลามุ้งมิ้งมามันเหมือนแบบปีนี้คุณ fight กับงานค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วก็เหมือนมีอุปสรรคอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องงานเนาะฉะนั้นอะมันอาจจะเรื่องของความรักมันอาจจะทำให้คุณแบบ เหมือนด้อยลงไปนิดนึงนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันจะเติมเต็มได้คือ มันเหมือนแบบต้องเปลี่ยนแปลงต้อง balance ตรงนี้นิดนึงอะค่ะมันเหมือนแบกทุกอย่างไว้อะมันไม่ใช่จริงๆอะคนรักก็พร้อมจะรับฟังนะคะถ้าแบบเป็นคนที่แบบมีคู่เนี่ยปีนี้ถ้าแบบ มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตอะค่ะอยากให้แบบตั้งสติแล้วก็แบบใช้แบบใจคุยกันนะคะอย่าเอาแบบว่าตรรกะและเหตุผลหรือว่าคำพูดแรงๆที่พูดใส่กันอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะถัดไปค่ะเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังในการแบบปวดหลัง ปวดอะไรที่แบบปวดหัวปวดหลังต่างๆเนาะหรือว่าความเครียดที่ค่อนข้างสูงการเดินทางที่ค่อนข้างเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมดลูกรังไข่อันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่จะต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ถัดไปนะคะตันดูให้ 12 เดือนนะคะต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีมีนนะคะเดือนมกราเนี่ย Two of Cups ขึ้นมานะคะเป็นจังหวะที่ดีนะคะเป็นจังหวะที่จะเจอคู่ได้นะคะหรือในอีกมุมนึงค่ะอาจจะเจอ partner หุ้นส่วนหรือว่าได้แบบเซ็นสัญญาต่างๆก็ถือว่ามีโอกาสดีนะคะเดือนกุมภานะคะ Six of Cups นะคะจะเป็นจังหวะที่ได้เจอเพื่อนเก่าคนในวงสังคมเก่าๆหรือบางคนเนี่ยแฟนเก่าอาจจะกลับมานะคะ ลักษณะของSix of Cups เนี่ยค่ะในมุมของที่ดีเนาะหรือว่าถ้าคนมีแฟนแล้วก็ Six of Cups ในทิศทางที่ดีอะคือการไปเดทที่เดิมๆจะทำให้ energy เกิดขึ้นได้ energy ดีๆเกิดขึ้นนะคะรำลึกถึงความหลังค่ะ Three of เดือนมีนานะคะ Three of Swords นะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของ คำพูดที่บาดใจซึ่งกันและกันมือที่3ที่พยายามจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือในอีกมุมนึงค่ะถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะเจอคำพูดที่มาเฉือนใจหรือว่าคนที่แบบแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจของเราได้นะเดือนเมษานะคะจะเป็นภาวะที่ค่อนข้างอึดอัดคุณเองอาจจะมองไม่เห็นทางออกหรือว่ารู้สึกมีความอึดอัดขยับตัวไม่ได้นะคะแต่อยากจะบอกว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะลองขอความช่วยเหลือกับคนอื่นดูนะคะพฤษภาคมนะคะ The Hierophant ขึ้นมาบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองค่ะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าของเราหรือว่าในมุมนี้ค่ะถ้าแบบเป็นช่วงจังหวะนี้อาจจะมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะในอีกมุมนึงค่ะ The Hierophant เนี่ยขึ้นมาอาจจะเป็นการศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือนะคะ Hierophant ยังเป็นเรื่องของไพ่ที่แต่งงานได้ตามพิธีการทางศาสนานะคะยังเป็นไปได้อยู่นะคะถัดไปค่ะเดือนมิถุนายนนะคะ Queen of Cups ขึ้นมานะคะมีโอกาสในการตั้งครรภ์นะคะถ้าใครยังไม่พร้อมในการตั้งครรภ์เนี่ยก็คือเรื่องของ ก็มีการป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะคะหรือในอีกมุมนึงค่ะตัวของเดือนมิถุนาเนี่ย Queen of Cups ยังเป็นภาวะในการที่ได้เลื่อนขึ้นเป็นผู้นำหรือเจอผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาก็ได้ค่ะ เขาจะให้ความเมตตากรุณาหรือตัวเราค่ะ จะมีเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตากรุณากับคนอื่นได้นะคะ ตัวของ Queen of Cups ข้อดีคือใจดีมีจิตใจที่ดีค่ะ แต่ข้อเสียนะคะ ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นอย่าลืมที่จะแบบมี boundary ให้ตัวเองนะคะ เอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดนะคะ อย่าทำให้แบบคนอื่น บางทีการที่แบบแม่ที่แบบดูแลลูกไปทุกอย่างเลยอะค่ะ มันเลยทำให้ลูกไม่เติบโตเนาะถัดไปนะคะ ในเรื่องของเดือนกรกฎาค่ะ Nine of Wands อาจจะมีข้อสงสัยหรือไม่มั่นใจนะคะ สิ่งที่ทำอะค่ะมันทำดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีความลังเลสงสัยหรือถ้าแบบในเรื่องของความรักอาจจะมีความระแวงเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงของเดือน สิงหานะคะ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยมากอาจจะต้อง fight ต้องสู้กับเรื่องของงานค่อนข้างหนักนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์ไว้นิดนึงนะคะ Nine of Swords เนี่ยบางทีแบบพูดจาไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้แบบว่าบรรยากาศมันเสียได้ จริงๆสิ่งที่เราอะเร่งรีบต่างๆค่ะ บางทีเวลาเราเร่งเนาะมันอาจจะขาดความเรียบร้อยนะคะ ขาดเรื่องของ ดูผลกระทบโดยรวมนะคะ เราเร่งอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะเหนื่อยของเราเนาะเดือน กันยานะคะ สิงหาแล้วกันยาเนาะ Four of Swords ขึ้นมาเป็นช่วงเวลาแห่งการที่ควรจะพักผ่อนนะคะFour of Swords เนี่ยบางตำราค่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นการที่ผ่าตัดนะคะ หรือว่ามีโอกาสในการแบบเข้าในเรื่องของโรงพยาบาลได้นะคะ แต่ถ้าจะทำบุญแก้เคล็ดนะคะ ก็คือลองแบบบริจาคเรื่องของโลงศพดูนะคะถัดไปนะคะเดือนตุลาคมค่ะ Tower ขึ้นมานะคะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ตกจากที่สูงนะคะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบว่าเสียสตางค์ไปแบบว่าฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ อย่างตาเนี่ย Tower ขึ้นมาอย่าแบบคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แบบตลอดไปเนาะเพราะว่าการอ่านครั้งนี้มัน general reading อะค่ะ Tower เนี่ยบางคนเนี่ยอย่างตาเนี่ยบางทีตกส้นสูง หรือว่าแบบว่าน้ำร้อนลวก หรือว่าเป็นลักษณะแบบทอดปลาแล้วน้ำมันกระเด็น อันนี้ก็เป็น Tower moment ตรงนั้นเหมือนกัน หรือในอีกมุมนึงค่ะ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิต ถ้าแบบหนักสุดๆที่แต่เคยเจอคือการตกงาน แบบว่าอยู่ดีๆหายไปเลย หรือว่าบริษัทเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ข้อดีของ Tower ค่ะ คือการจบครั้งเนี้ย เวลาเจออาจจะตกใจ อาจจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันมีโอกาสที่ทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเรานะคะ หลายๆคนที่เจอ Tower Moment นะคะ ตกงานโดน lay off ออกไปอะค่ะ หลายคนก็กลับไปทำธุรกิจอะไรที่ตัวเองหรือได้ไปเริ่มทำในสิ่งที่เรารักนะคะ ตัวของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตัวของ Chariot ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าไพ่ Chariot เนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จค่ะ เมื่อคุณแบบ เจออุปสรรคปัญหาตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ไปค่ะ ความสำเร็จจะมานะคะ แต่ว่าสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ มันมาจากความอดทน ความพยายาม ความ fight ความสู้ของคุณ แล้วก็ Temperance นะคะ เป็นใบสุดท้ายในเดือนธันวา ถือว่าจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีการยกย้าย มีการเดินทางนะ จริงๆ ตั้งแต่พฤศจิกาก็เดินทางได้แล้วนะคะ พฤศจิกาธันวาเนี่ยมีการเดินทางได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะ balance มากขึ้นนะคะโดยถ้าดูโดยรวมเนี่ย ปีนี้ 2568 เนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือเดือนมีนาเมษานะคะ หลักๆเลย แล้วก็ช่วงที่ต้องระวังอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นกรกฎาไม่ใช่กรกฎากันยาแล้วก็ตุลาคมอาจจะเป็นช่วง 4 เดือนนี้ที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าการดูดวงเป็นดูดวงล่วงหน้า ฉะนั้นนะคะ ถ้ารู้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาลองหาทางหรือว่าลองถ้าแบบว่าอาจจะมีเรื่องเสียตังค์เนี่ยค่ะ เราอาจจะต้องเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ หรือว่าถ้ารู้ว่าไม่สบายนะคะ อาจจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ หรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ถัดไปนะคะถามไพ่ให้ค่ะ โฟกัสไปทีละจุดนะ ว่าการงานนะคะคำแนะนำจากไพ่เป็นอย่างไรบ้างนะคะปีนี้เนี่ยการงานเนี่ยมันเหมือนคุณจะต้องหาช่องทางในการทำงานทำเงินใหม่ๆค่ะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะโดยรวม energy นะอาจจะมีบางคนแบบทิ้งไปหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาบ้างอะไรเงี้ยเนาะอาจจะหา reference จากออนไลน์ หรือว่าเป็น reference จากต่างประเทศนะคะ ปีนี้จะมีโอกาสพัฒนา skill แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่ามีชื่อเสียงขึ้นมาได้นะคะ แต่ถามว่าไพ่แนะนำอะไรเนี่ย The Sun เนี่ยข้อดีในไพ่ที่ดีมีข้อเสียนะคะ บางทีอะค่ะสิ่งที่ดีก็คือว่าความที่คำแนะนำก็คือว่าการมีชื่อเสียงของเราอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้คนอื่นอิจฉาได้ หรือว่าการที่แบบเราโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะเกินหน้าเกินตาคนอื่นไปบ้างนะคะ สิ่งสำคัญอย่าทำตัวมีอีโก้นะคะ ถ้าแบบเยอะเกินไปเนี่ย ความที่เด่นเกินไปก็อาจจะมีอีโก้มีคนเกลียดเราได้นะคะ ถ้าเราทำตัวให้แบบว่า นอบน้อมไปด้วยค่ะ มันก็จะดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าความแบบเด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจริงๆอ่ะ ไม่อยากให้กลัวในการที่จะสำเร็จนะเรารู้สึกว่าคนเกลียดบ้างเป็นเรื่องปกติ หรือเราก็คงไม่สามารถที่จะไป control ให้ทุกคนมารักเราได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ เป็นคน The Sun น่ะก็คือเมื่อคุณมีชื่อเสียง มีอำนาจต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็อย่าลืมที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่คนอื่นด้วย หรือว่าแบ่งปันให้คนอื่นเนาะสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือพัฒนาตัวเองค่ะ และความสำเร็จจะอยู่คู่กับคุณนะคะ การเงินก็จะตามมาในที่สุดนะ ถัดไปนะคะเรื่องของ การเงินนะคะ ปีนี้เนี่ยสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ถามว่าไพ่แนะนำอะไรเรื่องของการเงินนะคะ การเทรดหุ้นรายวันอะไรเงี้ยอาจจะมีโอกาสได้นะเขาอาจจะแบบต้องการขยายเรื่องของการเงินของคุณไปในทางที่ดีนะคะ ถ้าสำหรับตรงนี้แต่รู้สึกว่าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าใครอยากจะลองเป็นสายเทรดทำได้นะ แต่ว่าลงทุนในจังหวะที่ถูกต้องอย่าใจร้อนมากเกินไปนะคะ ปีนี้ทรัพย์สินของคุณมีโอกาสขยับขยาย กลายเป็นคนรวยได้นะคะสำหรับคนราศีมีนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเติบโต สิ่งสำคัญนะคะ King of Pentacles ที่ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการเป็น ผู้นำทางการเงิน เวลาถ้าคุณแบบจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณต้องมีความมั่งคั่ง หรือว่ามีเงินสำรองที่มากพออยู่แล้วเนาะ แล้วก็หาช่องทางในการทำเงินขยับขยายไปใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะมีการใช้เงินไปกับเรื่องของ การขยับขยายในขีดความสามารถเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรือหาช่องทางในการแบบว่านำสินค้าต่างประเทศต่างๆมาได้ค่ะ แต่รู้สึกว่าการเงินของคุณมีการเติบโต อย่าใจร้อนมากเกินไปเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ลองหาไอเดียจากต่างประเทศ หรือว่าเป็นแบบธุรกิจหรือว่าสินค้าจากต่างประเทศมาขาย ก็ทำให้การเงินของคุณเติบโตมากขึ้น หรือถ้าใครแบบอยากลงทุนในหุ้นต่างประเทศปีนี้ชาวราศีกุมทำได้นะคะ ราศีขอโทษนะคะ ราศีมีนทำได้ค่ะนะคะ ถัดไปนะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสด สิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะ energy ของความรักของคนโสดเนี่ย สิ่งที่ไพ่แนะนำเลยคือให้มั่นคงในตัวเองค่ะ King of Pentacles อ่ะตัวเองต้องมีความมั่นคงในตัวเองก่อน ทำตัวให้แบบว่ามีเราคุณจะมีเสน่ห์เพราะคุณอยากมีความรักอะค่ะ สิ่งสำคัญอะคุณเองอาจจะแบบว่า ไปในงานที่แบบว่ามีปาร์ตี้มีเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ Six of Pentacles อะค่ะ ความรักที่ดีอาจจะต้องดูความเสียสละของเขาหรือว่า Three of Pentacles อะค่ะ คุณเองอาจจะให้เพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวค่ะ ปรึกษา คนเหล่านั้นนะคะ ก็ได้เนาะแล้วมันจะได้คนที่ดีนะคะ แต่รู้สึกว่าความรักของคนโสดปีนี้มันเหมือนกับ มันมาจากเรื่องของเสน่ห์ของเราแหละ แล้วก็มีเพื่อนหรือว่ามีคนที่คอยช่วยดูด้วย ฉะนั้นนะคะอย่าลังเลที่จะบอกว่าลองคำปรึกษาจากเพื่อนนะคะ แล้วคุณน่ะก็ต้องเลือกคนที่เป็น King of Pentacles King of Pentacles อะค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีก็ได้เนาะหรือว่าเป็นคนรวยอะภาพแองแปลแบบตรงๆเลยก็คือคนรวยแต่ในมุมนึงค่ะ King of Pentacles หลายคนเนี่ยจะเป็นคนที่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่มีคุณต้องเลือกคนที่เห็นคุณค่าของความรัก ขอให้คุณอะโฟกัสเราถามว่าแบบไพ่จะแนะนำอะไรกับความรักของคนโสดเนาะฉะนั้นอะคือให้เพื่อนช่วยให้ลองดู ทุกๆอย่างจากเขาลองดูความเสียสละลองปรึกษากับคนอื่นพาไปเจอคนอื่นดูถ้าคุณจะคัดเลือกใครสักคนหนึ่งและขอให้เลือกคนที่เขาพร้อมเปย์คุณพร้อมเห็นคุณค่าในตัวคุณพร้อมที่จะแบบ support คุณในหลายๆด้านนะคะขอให้โฟกัสไปด้านนี้นะคะแต่ความโสดอะความรักอะค่ะมันขึ้นอยู่กับคนโสดอะค่ะถึงมีความรักเข้ามาสุดท้ายคุณสามารถเลือกได้เสมอนะไม่คนเราอะค่ะเนื้อคู่อะมันมีได้หลายคนนะคะแล้วก็มีได้ในทุกๆช่วงอายุค่ะแต่สุดท้ายอะทุกคนมี free will เราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนอันเนี้ยเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรานะคะถึงไม่เลือกคนนี้ก็ยังมีโอกาสในถัดๆไปได้เหมือนกันค่ะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ใช่เขาไม่ตรงสเปคหรือว่าไม่ได้แบบเนี้ยเราจะไม่มีใครไม่จริงค่ะเรามีโอกาสที่จะเจอคนรักใหม่ๆได้ตลอดนะคะถัดไปค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะปีนี้เนี่ย สิ่งที่เราถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเนี่ยหนึ่งคือระวังความเงียบค่ะ Hermit ขึ้นมาเนี่ยบางทีความเงียบมันทำให้เกิด ความเหงานะคะและทำให้มันเกิดช่องว่างในเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ได้สำหรับคนที่มีคู่นะคะปีนี้อีกอันนึงที่ต้องระวังคือคำพูดจริงๆอ่ะมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าแบบคนมีคู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่สะสมกันไปเรื่อยๆ power เนี่ยบางคู่ถึงขั้นแบบแตกหักได้นะคะอันนี้ต้องบอกตามตรงเพราะว่าไพ่โดยรวมอะค่ะมันไม่มีขึ้นมาตรงนี้แต่พอคนมีคู่ปุ๊บ Tower Moment มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่มันมาจากการสั่งสมความเงียบการที่แบบไม่พัฒนาตัวเองหรือว่าการไม่เอาใจใส่นะคะแบบเอาแต่ใจตัวเองอันนี้มันอาจจะสร้างปัญหาแล้วก็ระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษนะคะบางทีอะ Tower ขึ้นมาบอกเลิกเขาอะแล้วเราก็มาเศร้าเองก็มีนะหรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบว่ามีความแตกหักกันไปอะค่ะสิ่งสำคัญอะเรารู้สึกว่าคนมีคู่อะค่ะสิ่งที่จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นได้หนึ่งก็คือต้องระวัง ในเรื่องแบบว่าอย่าให้แบบความเงียบเข้ามาในความสัมพันธ์มีปัญหาค่ะหันหน้าคุยกันพัฒนาตัวเองนะคะไปเที่ยวกันบ้างนะคะให้เวลากับแบบไปคาเฟ่ไปเรียนรู้อะไรต่างๆร่วมกันแล้วก็อย่าแบบคิดมากกังวลแล้วก็ไม่คุยกันนะคะสิ่งสำคัญคือคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองและความรักที่ดีอะค่ะ Nine of Wands ขึ้นมามันเป็นการลงทุนเนาะมันเป็นการต่อยอดมันเป็นการ passion ต้องมองให้ทำให้เขาเห็น passion ซึ่งกันและกันอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปอย่าอินดี้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันจะเหินห่างแต่ว่าถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทางที่ดีได้อะค่ะเติมไฟให้กันนะคะ Nine of Wands เนี่ยเป็นการไฟเนาะเริ่มไฟเริ่มแบบ energy ดีๆให้กับกันเติมคุณค่านะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ดีได้ถ้าแบบว่ามีปัญหาหันหน้าหากันลองปรึกษาหารือกันนะคะใช้เวลาในการไปเที่ยวกันบ้างพูดคุยนะคะแล้วก็เติบโตกันไประวังคำพูดระวังคำพูดที่ทำให้เขาหมดความอดทนหรือว่าเราเองอะค่ะอยากจะสะสมแต่รู้สึกว่า Tower หลายๆครั้งมันมาจากการสะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆจนระเบิดลงนะคะระวังเรื่องนี้ไว้นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ ถัดไปค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะสิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะคือ อย่าหักโหมมากเกินไปนะคะเช็คสุขภาพบ้างแล้วก็ทานน้ำให้มากขึ้นมีเวลาก็อยากให้เหมือนแบบไปท่องโลกบ้างหรือว่าแบบท่องไม่ต้องโลกอันนี้คือแบบถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้ไปถึงแบบไปไกลก็ได้นะแต่เป็นลักษณะท่องในอินเทอร์เน็ตหรือหาเวลาพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหางานอดิเรกทำหรืออะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นได้บางทีแบบคุณแบกทุกอย่างไว้อะมันเลยทำให้เหนื่อยไปหมดความเครียดอะไรต่างๆเนาะระวังปวดหลังระวังปวดหลังนะคะเช็คสุขภาพบ้างหรือว่าทานน้ำให้มากขึ้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนราศีมีนนะคะถัดไปสุดท้ายนะคะฝากกันกับเรื่องของการทำบุญค่ะการทำบุญอย่างไรที่จะเฮงจะปังหรือว่านำชีวิตของคุณไปในทางที่ดีนะคะปีนี้เนี่ย 2568 ค่ะธีมของการทำบุญของคุณนะคะคือการบริจาคนะคะการบริจาคทานให้กับคนยากไร้ค่ะกับคนที่มีความหมองเศร้าหรือว่าความติดขัดต่างๆนะคะ แล้วก็ The Hierophant ขึ้นมานะคะบ่งบอกถึง การทำบุญกับศาสนาต่างๆนะคะตามศาสนาของตัวเองได้เลยแล้วก็ทำให้เขามีความสุขหรือว่าจัดงานนะคะแบบบางคนอาจจะแบบไปจัดงานวันเกิดอะไรของตัวเองอะค่ะ entertain เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็อาจจะทำให้ดีขึ้นหรือว่าเป็นการเสริมบุญที่ดีให้กับคุณนะคะแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการสั่งสอนให้ธรรมทานแชร์ธรรมทานนะคะก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณอย่างดีค่ะใครส่วนของการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วปกติอย่างที่ตันบอกตลอดเนาะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะมันได้หมดเลยขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลนะคะส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ LINE Official เขา LINE @tarot by ลูกตาลค่ะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเสมอแล้วเจอกันสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ